สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องธยากรพระเครื่องนะคะก็สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเบียร์ก็มีพระไพรีพินาศนะคะ สวยๆเลยนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยนะที่เบียร์นำมาเนี่ยจะเป็นพระไพรีพินาศปี 49 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาขององค์พระกันชัดๆก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ขนาดขององค์พระเนี่ยเล็กๆกระทัดรัดเลยนะคะ พี่ๆขาอันนี้เนาะก็ขออนุญาตเอามาแบ่งปันเนาะก็จะมีประมาณนี้เนาะตามหน้าถาดนี้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังราคากันนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะขออนุญาตซูมนะคะ ให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยได้เห็นหน้าตาแล้วก็รายละเอียดขององค์พระแบบชัดเจนกันก่อนเลยนะคะ สำหรับพระไพรีพินาศปี 49 เนี่ยนะคะพี่ๆทุกท่านค่ะจะมาในรูปแบบพระไพรีพินาศซุ้มโค้งแบบนี้นะคะ รายละเอียดด้านข้างของขอบขององค์พระเนี่ยนะคะ จะเป็นซุ้มลายดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดคมชัดมากๆเลยนี่นะคะ ซูมให้ดูโดยรอบนะคะ บริเวณหน้าองค์พระเนี่ยก็จะมีเขียนว่าพระไพรีพินาศนะคะ แล้วก็จะมียันอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราดูกันชัดๆแบบนี้เราจะเห็นเลยว่ามีมวลสาร อยู่รอบองค์พระเลย กระจายเป็นเม็ดมวลสารต่างๆนะคะ อยู่รอบองค์พระแบบนี้เลยนะคะ องค์พระมีขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าจมูกปากตาแล้วก็เม็ดพระศกเนี่ยติดเต็มมากๆเลยนะคะ และให้ดูที่นิ้วมือขององค์พระนะคะ นิ้วมือครบ 5 นิ้วเต็มมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ยสสนั่นเองนะคะ แล้วก็ เป็นวันที่สร้างนะคะของพระไพรีรุ่นนี้เนี่ยสร้างวันที่ 3 ตุลา 2549 นั่นเองนะคะสำหรับพระไพรีพินาศรุ่นนี้นะคะ ทุกคนจัดสร้างขึ้นที่วัดบวรนะคะ แล้วก็ปลุกเสกหน้าพระอุโบสถวัดบวรนะคะ แล้วก็มวลสารสำคัญเนี่ยเนาะก็จะมีเป็นผงธูปนะคะ ในพระอุโบสถ แล้วก็จะเป็นมวลสารเก่าต่างๆจากวัดบวรนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นผงเกสรดอกไม้นะคะ ในพระอุโบสถวัดบวร แล้วก็มีผงอิทิเจ เป็นผงจิรดาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเกจิอาจารย์หลายท่านเลยนะคะ เกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่านเนาะร่วมปลุกเสกนะคะ แล้วก็สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทรงเมตตาอธิษฐานจิตนะคะ ในพระรุ่นนี้ด้วยนะคะ นี่เลย รายละเอียดสวยคมชัดมากๆนะคะ แล้วก็มวลสารต่างๆเนี่ยกระจายรอบองค์พระเลยนะ ซุ้มดอกไม้ด้านข้างเนี่ยติดเต็มชัดเจนมากๆเลยนะคะ พระองค์เล็กนะ แต่เบียร์บอกเลยว่ารายละเอียดของพระเนี่ยคือสวยงามมากๆเลยนะ นี่ซูมให้เห็นกันแบบรอบองค์เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะด้านข้างนะคะ องค์พระก็จะมีความแบบนูนออกมาด้วยนะทุกคนสวยมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะแล้วก็ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเบียร์ขออนุญาตให้ราคาสวัสดีปีใหม่ไปเลยนะคะใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะเบียร์ให้แบ่งปันนะคะในราคาแบ่งปันองค์ละ150 บาทเท่านั้นนะคะองค์ละ150 บาทเท่านั้นเนาะสามารถทักเข้ามาหาเบียร์ได้เลยแล้วก็มีค่าจัดส่งอีก50 บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยเนาะเช่า5องค์ขึ้นไปเดี๋ยวเบียร์จะส่งฟรีให้เลยนะคะราคาสวัสดีปีใหม่เนาะ1องค์ก็ส่งนะคะมีค่าจัดส่ง50 บาทนะพี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะนี่เลยองค์พระไพรีพินาศเนี่ยมีความสวยงามมากๆนะพี่ขนาดคือแบบกระทัดรัดอะค่ะกำลังดีเลยเล็กๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะมาในองค์เล็กแบบนี้นะรายละเอียดชัดทุกองค์นะคะไม่ใช่สวยแค่องค์นี้นะคือสวยทุกองค์นะแล้วพระทุกองค์ไม่ผ่านการใช้นะคะผิวเดิมๆนะคะ ผิวเดิมๆไม่ผ่านการใช้นะคะ นี่สวยทุกองค์เห็นไหมคะนี่เลย สวยทุกองค์แบบนี้เลยนะคะโอเคพี่ๆท่านใดสนใจนะคะสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เบียร์ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องธยากรพระเครื่องเป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะอย่าลืมทักเข้ามานะคะสวัสดีปีใหม่อีกรอบค่ะสวัสดีค่ะ